สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ A7 Sportback 55 TFSI E quattro S Line นะครับ แล้วก็ A7 Sportback 55 TFSI E quattro S Line Black Edition นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่ อาวดี้ ประเทศไทยนำเสนอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและความน่าสนใจของ A7 Sportback ใหม่ 2 คันนี้ครับ
สำหรับรุ่น A7 Sportback 55 TFSI E quattro นะครับ ออกแบบมาเพื่อให้ ขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือการเดินทางระยะทางไกลนะครับ เป็นการผสมผสานระหว่าง มอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ซึ่งจะทำให้การขับขี่คล่องตัวนะครับ และ มีความรู้สึกเป็นสปอร์ตในคันเดียวกันนะครับ โดยโหมดการขับขี่แตกต่างกันทั้ง 4 โหมดนะครับ เป็นรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดที่ใช้งานง่ายและเหมาะกับ ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ โดยระบบชาร์จนะครับมาของ Audi A7 Sportback 55 TFSI E quattro นะครับ เป็นมาตรฐานหัวชาร์จแบบ Type 2 นะครับ สำหรับใช้กับเครื่องชาร์จสาธารณะ พร้อมกับแท่นชาร์จ Compact Charger นะครับ ที่ใช้ สำหรับการชาร์จไฟบ้าน และ อุตสาหกรรมระบบนะครับ ซึ่งจะมีการแสดงสถานะ LED เพื่อความปลอดภัยนะครับ รองรับการชาร์จไฟได้สูงสุด 7.4 กิโลวัตต์นะครับ โดยจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้นะครับยังชาร์จได้ด้วยไฟบ้านขนาด 220 โวลต์นะครับ ซึ่งจะทำให้แบตเตอรี่เปล่าเต็มได้ภายในไม่เกิน 4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ รูปลักษณ์การออกแบบนะครับ เป็น ลุคสปอร์ตนะครับ เป็นรูปลักษณ์แบบไดนามิกด้วยชุดแต่งภายนอกแบบ S-Line Black Edition นะครับ และล้อลายใหม่ Audi Sport Five Double Arm Style นะครับ ขนาด 20 นิ้ว พร้อมคาลิเบอร์สีแดง คาลิเบอร์เบรกสีแดงนะครับ ไฟหน้าแบบ HD Matrix LED นะครับ พร้อม เอฟเฟกต์ไฟด้านหน้าหลัง พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ LED สัญลักษณ์ ตัว S ที่ประตูหน้านะครับ ขณะที่เบาะนั่ง คู่หน้านะครับ เป็นหนังแบบ วอนโคนานะครับแบบสปอร์ตพลัสตกแต่งด้วย diamond cut พร้อมสัญลักษณ์ S-Line นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ต ท้ายตัดนะครับ ตกแต่งด้วยหนัง Perforate ด้วยสัญลักษณ์ S-Line นะครับ ตกแต่งภายในด้วยลาย Dark Matte Brush อลูมิเนียมนะครับ หลังคาพาโนรามิก เคลื่อนเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แป้นเบรก แป้นคันเร่ง และที่พักเท้าตกแต่งด้วยสแตนเลสสตีล ส่วนภายในรถนะครับ ไม่ได้มีแต่ความหรูหราเท่านั้นนะครับ แต่ยังมาพร้อมกับ เทคโนโลยีนะครับที่ไฮเทค เช่นระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแยกอิสระ 4 โซน กับช่อง USB-C สำหรับผู้โดยสารด้านหน้า 2 ตำแหน่ง และด้านหลัง 2 ตำแหน่ง ระบบ เครื่องเสียงระดับพรีเมียม Bang and Olufsen พร้อมระบบเสียง 3 มิตินะครับ และไฟเรืองแสงในห้อง โดยสาร มากถึง 30 สีนะครับ ระบบช่วยปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารก่อนเริ่มการขับขี่ นะครับ นอกจากนี้นะครับ Audi A7 Sportback 55 TFSI e Quattro S-Line รุ่นใหม่นะครับ ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid พร้อมสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น ตกแต่งภายนอกด้วยสี ด้วยดีไซน์กระจังใหม่นะครับ เสริม ความสปอร์ตด้วยชุดแต่ง Black Edition และล้อลายใหม่นะครับ นอกจากนี้ ระบบความปลอดภัยในการขับขี่ ยังมาเหมือนเดิมนะครับ มา เคาะราคานะครับ ให้จองเริ่มต้นที่ 4,799,000 บาทนะครับ ส่วน A7 Sportback 55 TFSI e Quattro S-Line Black Edition นะครับ เคาะราคาที่ 5,099,000 บาทนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ของทั้งสองรุ่นนะครับ ก็เป็นเครื่องเบนซินปลั๊กอินไฮบริดขนาด 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังขับรวม 367 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ ความเร็ว 0 ถึง 100 นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ 5.7 วินาทีนะครับ แบตเตอรี่ขนาด 17.9 กิโลวัตต์อาวนะครับ รองรับการชาร์จด้วยกระแสสลับ AC นะครับ สูงสุด 7.4 กิโลวัตต์อาวนะครับ จาก 0 ถึง 100% ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 55 นาทีนะครับระยะทางวิ่งไฟฟ้า 69 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน WLTP นะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro อันเป็นเอกลักษณ์ของ อาวดี้ นะครับซึ่งจะเกาะยึดถนนขับขี่ได้อย่าง มั่นใจนะครับส่วนช่วงล่างแบบสปอร์ต ขับขี่สนุกเร้าใจนะครับกล้องมองรอบคัน ไฟ effect light staging ทั้งหน้าและหลังนะครับทำงานเมื่อล็อกหรือปลดล็อกรถนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่เพิ่มเข้ามาใหม่ของทั้ง2รุ่นนะครับล้อลายใหม่ขนาด 20 นิ้วนะครับระบบช่วยปรับอุณหภูมิในห้องโดยสาร ก่อนเริ่มการขับขี่นะครับกระจังหน้าใหม่ นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จ อุปกรณ์ไฟฟ้า USB-C ด้านหลัง 2 ตำแหน่งนะครับ ส่วนอุปกรณ์ใหม่เฉพาะรุ่น Black Edition นะครับก็จะมีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับชุดแต่งรอบคันแบบ Black Edition นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ LED ที่ประตูคู่หน้านะครับเบาะ Sport Seat Plus ระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ
มาดูที่พักแขนนะครับ ตรง เบาะด้านหลังครับ เปิดออกมานะครับตรงนี้ก็กดก็จะเป็น สไลด์ออกมาก็จะเป็นที่วางแก้วกาแฟหรือว่า วางขวดน้ำได้2ขวดนะครับ2แก้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็วางของได้อีกนะครับ สามารถที่จะวางของที่เป็น ทรงเป็นแผ่นนะครับ ครับมาพบกับ อาวดี้ ใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็คือ A8 L 60 TFSI E quattro Prestige S Line นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจ นะครับ
ครับสำหรับ Audi A8 L 60 TFSI E quattro Prestige S Line นะครับเป็น รถยนต์ซีดานปลั๊กอินไฮบริดสุดหรูนะครับดีไซน์โดดเด่น สปอร์ตพรีเมียมทรงพลังนะครับสง่างาม พร้อมกับเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าชั้นสูงนะครับ เพียบพร้อมด้วยฟังก์ชันนวัตกรรมระดับไฮเอนด์ครบครันนะครับภายในห้องโดยสาร นะครับสร้างประสบการณ์อะไรที่ติทุกการเดินทางนะครับสะดวกสบาย สามารถควบคุมการใช้งานภายในรถได้นะครับจากด้านหลังด้วยหน้าจอส่วนตัวพร้อมจอ OLED นะครับแบบสัมผัสขนาด 5.7 นิ้ว เบาะหลังแยกซ้ายขวาออกจากกันนะครับให้ความเป็นส่วนตัว พร้อมที่พักเท้าแบบอุ่นร้อนและฟังก์ชัน นวดเท้านะครับหลังคา พาโนรามิกเลื่อนเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับม่านบังแดดปรับไฟฟ้า สำหรับกระจกด้านหลังและกระจก ข้างด้านหลังนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัว นอกจากนี้ยังมีไฟอ่านหนังสือภายในแบบ Matrix LED นะครับ สำหรับ Audi A8 L 60 TFSI e quattro นะครับขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ จะให้ความเร็วสูงสุด 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 52 กิโลเมตรนะครับซึ่งตามมาตรฐาน WLTP นะครับรองรับการชาร์จไฟได้สูงสุด 7.4 กิโลวัตต์ใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงสำหรับ การชาร์จด้วยไฟ 220 โวลต์นะครับ ส่วน การชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม ภายในเวลาไม่เกิน 4 ชั่วโมง ขณะที่เครื่อง V6 3.0 TFSI นะครับให้กำลังสูงสุดถึง 340 แรงม้านะครับทำงาน คู่กับระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังสูงสุดถึง 136 แรงม้านะครับ ระบบเกียร์ Tiptronic 8 จังหวะ ส่งกำลังไปยังล้อทั้ง 4 ผ่านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro นะครับให้กำลังสูงสุด 462 แรงม้าเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลา แค่ 4.7 วินาทีนะครับและทำความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเพียง 2.3 ลิตร ต่อ 100 กิโลเมตร นะครับ ที่ไฟหน้าแบบ HD Matrix LED พร้อมเอฟเฟกต์ไฟหน้า และไฟเลี้ยวแบบ Dynamic นะครับไฟท้ายแบบ OLED พร้อมเอฟเฟกต์ไฟด้านหลัง A8L Signature นะครับแบบปรับเปลี่ยนได้นะครับ ระบบช่วยผ่อนแรงเมื่อปิดประตูนะครับ แล้วก็ระบบช่วยปรับอุณหภูมิในห้องโดยสาร ก่อนเริ่มการขับขี่ ส่วนระบบขับขี่มีด้วยกัน 4 โหมดนะครับได้แก่ EV Mode นะครับ Battery Hold Battery Charge และก็ Hybrid
มาดูที่ภายในนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจสะดุดตาบ้างครับ
จอแสดงผล 2 ตำแหน่ง Full HD ขนาด 10.1 นิ้ว แบบแยกอิสระและรองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับระดับพรีเมียม Bang & Olufsen พร้อมระบบเสียง 3 มิติ ครับและที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับก็คือ Audi A8 L 60 TFSI E quattro Prestige S Line นะครับ ตั้งราคาขายที่ 7,199,000 บาทนะครับซึ่งถูกกว่ารุ่นเดิมถึง 1 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบรถหรูพลังแรงนะครับ